ฮัลโหล <laughs> Good afternoon นะครับ My name นรินทร์แสงพิชัยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Canada นะครับ ตอนนี้ผมก็เรือของเรานะครับ มาจอดที่ Sydney Canada ครับ พาเพื่อนๆนะไปดูเมืองกันดีกว่านะครับ เราออกไปเที่ยวกันไปเลย let's go ตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็น museum นะครับ เพื่อนๆ museum นี่ข้างในนี้นะครับ นี่เลยเรือของเรากำลังจอดนะครับ ที่ Sydney Canada นะครับ ดอกไม้กำลังสวยเลยครับเพื่อนๆนี่สวยมากๆเลยนะ นี่นะครับ ตรงนี้เป็น museum นะครับนี่ Patrick Museum ว้าว beautiful มากๆเลยนะครับ ว้าวน่าจะเป็นบ้านเขานะก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นหลุมฝังศพป่ะเพื่อนๆคิดว่ามา สวยเด้ อันนี้น่าจะเป็นหลุมฝังศพหรือเป็นบ้านเขาเนี่ยแหละครับเพื่อนๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปหาข้อมูลกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ลมกำลังแรงครับ นี่นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่า แต่เราไม่น่าเข้า อันนี้น่าจะเป็นบ้านนะครับของคนที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นสไตล์สีนี้เนาะเอาชอบนะครับ ชอบสีนี้มากๆเลย ดูดิ อันนี้บ้านเขานะครับวิวดีมาก มันจะไม่เหมือนไทยนะครับนี่ นะครับ ดอกไม้ช่วงนี้กำลังสวยเลยนะ เพื่อนๆดูดิ พาไปดูโอ้โหนี่ ดอกกำลังออกนะครับ สวยมากเลย นี่คือดอกข้างหลังเลย ตอนนี้วันที่23 24ครับ นี่นะครับ อันนี้เรือของเรานะครับ เรือของเราจอดนี่เลยนี่ Holland America Line นะครับ เรือไซเดดำ นี่ลมเย็นๆครับ หน้าบ้านเขาน่ารักมาก น่ารักสุดๆเขาจะมีดอกไม้ด้วย สีม่วง นี่นะครับ ก็พามาดูบ้านนะครับ ตอนนี้ดอกเขากำลังตูมอยู่เด้ ดอกกำลังตูมนะครับนี่ข้างบ้านเขานะ นี่เป็นข้างบ้านเขานะครับ ดูดูดู นี่ เดี๋ยวถ้ามันออกอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็น่าจะดูดีขึ้นนะครับ สวยงามขึ้นตอนนี้ก็ทุกๆที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วต้นไม้ดอกไม้ที่นี่ มันก็เริ่มบานแล้วนะบางอย่างนะครับ นี่พาไปดูกันนะครับนี่ดอกนี้สวยเลย นี่ดอกนี้งามแท้ นี่เป็นทางเดินนะครับ สวยไหมสวยไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนกันนะครับ นี่เขาเปิดบ้านนะครับ สมัยก่อนมั้งเนาะ บ้านของใครไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่นะครับ บ้านแต่ละหลังเขาก็ทำเป็นสีสวยมากเลยนะดูดิ นี่ เป็นสไตล์แบบว่า สีเขาโทนสีเขาสวยนะครับ บ้านสีเหลือง เราชอบสีนี้มากเลย สีน้ำเงินเข้มๆ How are you? นี่นะครับ ช่วงนี้นะมันน่าจะเป็นช่วงแบบใกล้หน้าร้อนหน้าร้อนนั่นแหละนะครับ ที่นี่นะฮะดอกไม้ก็จะบานนะครับทุกคน อากาศไม่ได้ร้อนนะครับ แต่ก็มีแดดเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกันต่อนะครับ ไปกัน สีฟ้าอ่อนน่ารัก มีหลังเล็กด้วย อันนี้หลังใหญ่ อุ้ยดอกกำลังออกครับ ดอกกำลังออกสวยงามมาก สีม่วงดูดิ ไปดูใกล้ๆกันเลย โอ้ว้าว Very good. อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะครับของคริสตจักรเนาะ เขาก็ทำสวยเลยตามสไตล์ของเขาครับ นี่ไปดูกัน บังเอิญว่าข้าพเจ้าเป็นพุทธ ข้าพเจ้าเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยคริสตจักร อีกอย่างนะครับที่ Canada และอเมริกานะครับดูดิต้นไม้นะครับทุกต้นเขาจะมีการใส่ปุ๋ยแล้วก็เขาก็จะทำการใช้เศษไม้นะครับมาล้อมรอบเจ๋งมากที่ Canada นะครับดูเขากำลังปลูกดอกนะครับเพื่อต้อนรับฤดูแห่งความร่มเย็นเขามีร้านอาหารเอเชียด้วยนะครับเอเชียมี Chinese and Thai fusion นะครับแต่ค่อยก็บ่รู้ว่ามันแซ่บบ่เด้ในวันหลังก่อนนะอันนี้ธนาคารเขานะครับเพื่อนๆ Bank of North อันนี้ขนาดธนาคารนะยังงามขนาดนี้ Sydney Heritage Conservation District ครับก็ขอจบคลิปสั้นไปไว้แค่นี้นะครับผมมันก็ไม่ได้สั้นเด้เนาะก็ดูๆกันไปนะครับถ้าไหนอยากเที่ยวอยากดูนะครับก็ถ้ามีเวลาว่างนะครับผมก็จะออกมาเที่ยวนะครับออกมาเดินเล่นเนาะชมบ้านชมเมืองเขานะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมกับคลิป Marin เรือสำราญนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย